สวัสดีคุณผู้ชมนะครับพบกับผมแคนอติรุจครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการเซลลูลอยด์ครับเจาะลึกทุกมิติของโลกภาพยนตร์และบันเทิงนะครับวันนี้เราพบกันนะฮะแคนมาคนเดียวนะฮะไม่เป็นไรแต่ว่าวันนี้ข่าวสารของเราครบเหมือนเดิมคุณผู้ชมครับเริ่มต้นรายการของเราเราจะพาไปอัปเดตข่าวสารนะครับข่าวประชาสัมพันธ์ดีๆจากทาง Major Cineplex นะครับก็คือภาพยนตร์เข้าใหม่ที่เตรียมจะฉายในสัปดาห์หน้าวันที่ เก้า กุมภาพันธ์มีให้คุณผู้ชมเลือกหลายเรื่องหลายรสชาติมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องนี้ครับ You and Me and Me เธอกับฉันกับฉันนะครับอันนี้เป็นหนังเรื่องล่าสุดจากค่าย จี ดี เอช นะฮะน่าสนใจมากเพราะว่าบอกเล่าเรื่องราวความรักของเด็กสาวสองคนที่เป็นฝาแฝดกันครับกับหนึ่งเด็กชายที่เข้ามาในชีวิตของคนทั้งคู่ในฉากหลังที่เกิดขึ้นในช่วง วาย ทู เค เขาบอกแบบนี้นะครับแล้วก็เกิดขึ้นในภาคอีสานเมื่อ ยี่สิบสี่ ปีที่แล้วโหเรื่องนี้แค่โปรโมทออกมานี่ก็น่าสนใจมากแล้วนะครับและเรื่องต่อไปครับ Magic Mike Last Dance ครับผู้ชายคนนี้กลับมาแล้วนะครับ Channing Tatum นะครับและผู้กำกับภาพยนตร์ Steven Soderbergh นะครับหวนมาร่วมงานกันอีกครั้งพร้อมเปิดเวทีนักเต้นเท้าไฟกันอีกรอบในภาพยนตร์ภาคต่อลำดับที่สามของภาพยนตร์บล็อกบัสเตอร์ที่สองภาคแรกต้องบอกว่าโอ้โหประสบความสำเร็จแบบถล่มทลายนะครับและภาคนี้เขากลับมาอีกแล้วนะฮะนอกจากนั้นครับยังมีเรื่องนี้คุณผู้ชมไททานิกฉบับครบรอบ ยี่สิบห้า ปีเป็นผลงานของสุดยอดผู้กำกับอย่างเจมส์คาเมรอนนะครับที่นอกเหนือจากโรงปกติแล้วในครั้งนี้พิเศษมากๆเพราะว่าคุณจะได้ดูในโรง ไอแม็กซ์ อีกด้วยนะครับซึ่งถือว่าเป็นที่สุดของการดูหนังในโรงภาพยนตร์แบบใหม่ล่าสุดรับรองว่าทุกคนจะลืมการดูหนังแบบเดิมๆไปเลยนะครับด้วยระบบ ไอแม็กซ์ ทรี ดี with Laser ที่เป็นการดูหนังบนจอยักษ์มหึมาครับให้ภาพสามมิติที่สวยโดดเด้งกว่าปกติสุดๆแถมภาพนะครับยังสว่างกว่าเดิมกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ และสีเนี่ยโอ้โหสดใสครอบคลุม เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของสีทั้งหมดด้วยครับอีกทั้งความคอนทราสต์นะฮะที่ดีขึ้นถึง ห้า เท่านอกจากนี้ครับระบบเสียงคุณผู้ชมครับเสียงกระหึ่มของลำโพงเนี่ยเขาบอกว่ายังเพิ่มความสมจริงแบบรอบทิศทางได้มากที่สุดอีกด้วยนะครับและที่สุดของที่สุดนะฮะไม่อยากให้พลาดครับซึ่งทุกคนนั้นเตรียมไปสัมผัสความว้าวกันได้ครับกับไททานิกฉบับครบรอบ ยี่สิบห้า ปีนะครับที่เตรียมจะกลับมาฉายอีกครั้งในสัปดาห์หน้านะครับรวมไปถึงยังมีหนังที่กำลังจะเรียงทับเข้ามาฉายอีกมากมายสามารถรอชมกันได้ครับที่ Paragon Cineplex ครับชั้น ห้า สยามพารากอนครับไอคอน Cineiconic ที่ชั้น หก ไอคอนสยามและเมกาซีนีเพล็กซ์ครับที่ชั้น สอง เมกะบางนานะครับซึ่งวันนี้เรามีคลิปพิเศษมาฝากคุณผู้ชมด้วยไปชมกันเลยครับ นี่แหละฮะ ว้าวมาก ๆ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะครับ สามารถเช็ครอบนะฮะ ดูตัวอย่างซื้อตั๋วกันได้ เข้าไปดูกันได้ที่แอปพลิเคชัน Major Cineplex นะครับ รวมถึง ดับเบิลยู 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 ดอท เมเจอร์ซินิเพล็กซ์ ดอท คอม ได้เลยนะครับ มาถึงอีกหนึ่งข่าวประชาสัมพันธ์ดี ๆ จากทาง Major Cineplex นะครับ คราวนี้เอาใจคออนิเมะโดยเฉพาะแฟน ๆ ของชินจังครับ นี่เลยฮะ เป็นถังเหล็กป๊อปคอร์นชินจังสุดน่ารัก ซึ่งไม่ได้มาคนเดียวนะฮะ นี่เข้ามาพร้อมกับผองเพื่อนนี่ครับ เต็มไปหมดเลย แล้วก็มาในธีมของชุดนักเรียนอนุบาลน่ารักมาก ๆ ตอนนี้ก็พร้อมให้คุณนั้นจับจองเป็นเจ้าของกันแล้วนะครับ โดยชุดแบบนี้นะครับจะมีวางจำหน่ายในบางสาขานะครับ รวมไปถึงรายการสินค้าและก็ราคาอาจจะแตกต่างกันไป ตามช่องทางการจำหน่ายนะครับ ซึ่งใครที่ไม่สะดวกไปที่โรงนะครับ ก็สามารถหาซื้อกันได้ทางออนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง Shopee Lazada นะครับ เพียงค้นหาร้าน Major Mall Official Store ก็ได้เช่นเดียวกันครับ เอาละครับ มาถึงช่วงแรกของรายการของเรานะครับ เราจะทำให้คุณเร้าใจไปกับการประมวลกระแสฮอตฮิตทั้งในโลกภาพยนตร์นะครับ รวมถึงบันเทิงต่างประเทศ มาให้ติดตามกัน ติดตามกันเลยนะครับในช่วง Celluloid Beat ครับ
ช่วง Celluloid Beat สนับสนุนโดย M-Pass บัตรดูหนังรายเดือนดูได้ทุกเรื่องที่ Major Cineplex ทุกสาขา สมัครออนไลน์ได้ที่ Line Major Group
เรียกได้ว่าทุกปีที่มีการประกาศผู้เข้าชิงรางวัลออสการ์สาขาต่างๆ ก็มักจะมีบุคคลและผลงานตัวเก่งที่มาพร้อมกับผู้เข้าชิงสุดเซอร์ไพรส์มามืดที่ทำเอาเซียนอย่างอ้าปากค้าง ไม่ต่างอะไรจากงานออสการ์ครั้งที่ เก้าสิบห้า ปีนี้ จะมีใครและเรื่องอะไรที่เข้าชิงแบบเซอร์ไพรส์บ้าง ไปติดตามกันใน Celluloid Beat เลยค่ะ Everything Everywhere All at Once ไปไกลกว่าที่ทุกคนคาดการณ์แม้ว่าสื่อหลายสำนักได้ส่งเรื่องนี้มาเป็นหนึ่งในตัวเก่งสาขา Best Picture หรือสาขาภาพยนตร์ยอดเยี่ยม แต่ไม่มีใครคิดเลยว่าหนังจากค่ายเล็ก เอ ยี่สิบสี่ จะสามารถเข้าชิงมากถึง สิบเอ็ด สาขา รวมถึงสาขาการแสดง บทประพันธ์และผู้กำกับยอดเยี่ยมสำหรับผู้กำกับ The Daniels และเพลงประกอบดั้งเดิมยอดเยี่ยม แต่งกายยอดเยี่ยม กลายเป็นภาพยนตร์ที่เข้าชิงรางวัลสูงที่สุดในปีนี้ค่ะ Stephanie Hsu เข้าชิงสาขานักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยม ไม่มีใครคาดคิดว่านักแสดงเชื้อสายเอเชียที่เพิ่งจะแจ้งเกิดใน Everything Everywhere All at Once อย่าง Stephanie Hsu ที่รับบทเป็นจอยหรือโจบูทาบากีจะเข้าชิงในสาขานักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยม พร้อมๆกับนักแสดงในเรื่องเดียวกันอย่าง Jamie Lee Curtis ที่มีโอกาสมากกว่า เพราะก่อนหน้านี้ Jamie Lee Curtis ได้ถูกเสนอชื่อเข้าชิงสาขานี้บนเวทีลูกโลกทองคำ แม้ว่านักแสดงที่มาจากเรื่องเดียวกันเข้ามาดวลในสาขาเดียวกันก็ไม่ใช่เรื่องแปลก แต่การที่นักแสดงเชื้อสายเอเชียได้รับโอกาสมากขึ้น ในสาขานี้ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าชื่นชมจริงๆค่ะ
I uh
Brian Tyree Henry เข้าชิงสาขานักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยม Causeway Bay ภาพยนตร์อินดี้ที่ซูเปอร์สตาร์ Jennifer Lawrence ทั้งแสดงนำและนั่งแท่นเป็นโปรดิวเซอร์ ก็ได้นักแสดง Brian Tyree Henry มารับบทเป็นเจมส์ชายช่างกลที่ต้องต่อสู้กับความรู้สึกผิดอยู่ตลอดเวลา หลังจากเผชิญกับอุบัติเหตุรถยนต์ที่ฆ่าชีวิตหลานชายอย่างสุดเศร้า แม้ว่าเขาจะได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัล Gotham Spirit และ Critics' Choice Awards แต่ผลประกาศรางวัลเวทีใหญ่ไม่ว่าจะเป็น SAGs หรือ Golden Globes นักแสดงไบรอันก็ถูกกลับมองข้าม จนได้รับการเข้าชิงรางวัลออสการ์เนี้ยแหละจนทำให้ทุกคนถึงกับอ้าปากค้างเลยค่ะ พอล เมสคาลร่วมสังเวียนชิงนักแสดงนำชายจากเรื่อง Aftersun นักแสดงชาวไอริชที่มาอย่างม้ามืดและต้องร่วมสังเวียนกับรุ่นพี่บ้านเกิดเดียวกันอย่างคอลิน ฟาเรลเมื่อพอล เมสคาลได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลนำชายยอดเยี่ยมจากผลงานเรื่อง Aftersun ของค่าย เอ ทเวนตี้โฟร์ โดยพอลรับบทเป็นอดีตพ่อวัยรุ่นที่กลับมาสานความสัมพันธ์กับลูกสาววัย สิบสาม ปีของเขา โดยประสบการณ์ที่ไม่ราบรื่นถูกถ่ายทอดผ่านเลนส์ของลูกสาวคนนั้น เรื่องนี้สร้างจากประสบการณ์ของผู้เขียนบทและผู้กำกับภาพยนตร์อย่าง Charlotte Wells ซึ่งเปิดตัวผลงานการกำกับของเธอเป็นครั้งแรกกับเรื่องนี้ แม้มาแบบเงียบๆ แต่ก็สามารถเดินสายฟาดรางวัลและคำชมจากนักวิจารณ์หลายสำนัก และหลายสถาบันอยู่ จนนิตยสาร Variety ได้ระบุว่า Charlotte Wells เป็นผู้กำกับที่ต้องจับตามองในปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ แอนเดรีย ไรส์เบโรเข้าชิงรางวัลสาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม ทำเอาทุกคนปากค้างก้องงานนี้เมื่อนักแสดงชาวอังกฤษอย่างแอนเดรีย ไรส์เบโร ถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม โดยก่อนหน้านี้ไม่มีกระแสและไม่มีใครพูดถึงแอนเดรียจากเรื่อง To Leslie เลย เพราะเป็นภาพยนตร์ต้นทุนต่ำรายได้น้อย ไม่มีกระแส และไม่ได้อยู่บนเรดาร์ของนักวิจารณ์อีกด้วย แต่ทำไมถึงได้เข้าชิง คาดว่าเรื่องนี้ไปได้ไกล เพราะได้แรงหนุนจากดาราฮอลลีวูดไม่ว่าจะเป็น Gwyneth Paltrow Jennifer Aniston Mark Ruffalo Edward Norton ที่ร่วมมือกันโปรโมทหนังเรื่องนี้ผ่านโซเชียลมีเดียทำให้เรื่องเข้าถึงหูคณะกรรมการออสการ์ และเมื่อแอนเดรียถูกถามถึงความรู้สึก เธอถึงกับอีหยังวะ โดยให้สัมภาษณ์ว่ารู้สึกตะลึงและไม่รู้จริงๆว่าเกิดอะไรขึ้นกับชีวิต ในเรื่อง To Leslie นักแสดงแอนเดรียเล่นเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ยอมจำนนต่อโรคพิษสุราเรื้อรัง หลังจากใช้เงินรางวัลลอตเตอรี่ของเธอจนหมด แต่เมื่อเจ้าของโรงแรมขนาดเล็กจ้างงานให้เธอ เธอจึงเริ่มรู้สึกว่าต้องลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงชีวิตของเธอซะแล้ว และการที่เธอได้เข้าชิงสาขานี้ เธอต้องเข้าไปชิงกับเคท บลันเชต มิเชลโย มิเชล วิลเลียมส์ และอาน่า เดอามาสค่ะ สัปดาห์หน้าห้ามพลาดเซลลอยบีทมีห้าอันดับตัวเก่งสุดแป๊กมาฝากกันค่ะ
นี่เป็นไงฮะ ถ้าเกิดพี่เฮนรี่อยู่เนี่ยต้องจังหวะหัวใจมาแล้วนะฮะ ต้องเต้นตึบๆแล้วนะ เพราะว่าข่าวสารที่เราเลือกมาในแต่ละสัปดาห์นี้ไม่ธรรมดามากๆนะครับ ในช่วง Celluloid Beat ติดตามกันได้นะครับ ทุกสัปดาห์นั่นเองครับ เดี๋ยวเราพักกันแป๊บเดียวคุณผู้ชมครับ ช่วงหน้าใครที่เป็นแฟนชาแซมมาแล้วนะครับ กับ Shazam Fury of the Gods สักครู่เดียวครับ